นี้ต้องมีส่งสมุดครูด้วยนะคะ ทุกห้อง ใครไม่ส่งจะแจกรางวัลแล้ววันนี้ Exercise A complete the conversation ให้ทำไมคะ complete เติมให้สมบูรณ์ เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ then practice with the partner เดี๋ยวฝึกจับคู่ฝึกกับเพื่อน อ้าว ไปดูอันแรกเลยนะคะ A ลองคิดสิกับเพื่อนช่วยกันคิดเลยจะเติมอะไรดี They from Moscow ดูคำตอบจะเติมอะไรนักเรียนลองคิดดูคำตอบ no they เพราะฉะนั้นตอบ yes no คำถามต้องขึ้นต้นด้วย verb to be มาดู subject pronoun ประธานคือคำว่า they they ต้องคู่กับ verb to be คำไหนคะ are เพราะนั้นก็ต้องเป็น are they อ่านว่ายังไงคะประโยคนี้ Are they from? Are they from Moscow? Moscow มาจากมอสโกมอสโกหรือเปล่า No they ตอบ no aren't. No they aren't. ต่อไป จะถามว่าอะไรดูคำตอบ from France from France เห็นไหมคะ from แสดงว่าสถานที่ต้องถามว่าอะไรคะ Where are they from? ตอบว่ายังไง Where are they from? From France คำเดียว ยังไม่ต้องลอก ให้ทำ ให้คิด ให้เติม They are สองคำ คำเดียวต้องทำสองคำนี้ให้เป็นอะไรคะ รูปย่อ ใช่ไหม เป็นรูปย่อนะสองคำเหลือหนึ่งมันนั่นคืออะไรคะ They are from France นะคะอ้าวลองฝึกผู้ชายเป็น A ผู้หญิงเป็น B ก่อนเดี๋ยวทีละคู่นะคะอ้าว A ปลายทางฝึกด้วย เสียงสูง again. Are they from Moscow?
Again. B. No, they aren't. เร็วได้แล้วนะคะ No, they aren't. A. Again. ต้อง where are they from ไหมคะ ไม่ต้องเพราะเวลาตอบเราไม่ได้ตอบ yes no ตรงนี้นะครับ no they aren't ต้องมี full stop ด้วยนะคะ Where are they from เสียงต่ำๆธรรมดานะคะอ้าว B ตอบว่ายังไง อ่านว่า They are from France. Again. They are ตรงไหนคะ เขาเป็นรูปย่อ อ่านว่าอะไรคะ They are from France. อ้าวทีนี้ครูไม่พูดอะไรเลย ครูจะบอก A B A B ถามตอบอย่างคล่องแคล่วนะคะ ฝึกไปด้วย Drop your pens now. ทุกคนวางปากกาเดี๋ยวนี้ แล้วก็พูดนะคะ ใครไม่พูดเดี๋ยวจะเรียกทีละคู่ ไม่ให้ดูบทด้วยนะคะ A B A B. They're from France. France นะมา friend เลยงงเลยนะคะ Now take turn สลับกันค่ะ ผู้ชายเป็น B บ้าง ผู้หญิงเป็น A บ้างอ้าว A มอสโกมอสโกเสียงเป็นยังไงคะ เสียงสูงสิคะ A Again. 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 A again. A อีกครั้งนะคะให้เร็วขึ้น B A B. Good. Number two. A กับ B เท่านั้น เห็นไหมคะ ดูคำตอบก่อนนั่นเวลาทำข้อสอบเนี่ยจะถามอะไรดูคำตอบ yes ตอบ yes no แสดงว่าขึ้นต้นด้วย verb อะไรคะ verb to be นี่ดูเลย you and Carlos กี่คนเอ่ยสองคนอ้าวใช้ตัวไหนเติมสองคน โอ้โหคำตอบเขาก็บอกแล้ว are เห็นไหมแน่นอน are อ่านว่าอะไรคะ Are you and Carlos Max อะไรล่ะ Max อะไรล่ะ Mexican ใครอ่าน Mexican มีหลายคนเก่ง ใครอ่าน Mexican ไม่เก่ง เพราะตอบ yes ใช่ไหมคะนั้นตอบว่าอะไรคะ มี you อยู่ด้วย มีนักเรียนเกี่ยวข้องด้วย เพราะนั้นตอบว่า yes อะไรคะ มีนักเรียนเกี่ยวข้องด้วย ตอบ yes we are you และมีอีกคนหนึ่งใช่ไหมมีนักเรียนมีคนไม่ใช่คนเดียวและมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง yes we are แล้วก็ from Mexico City คำเดียว we are ถูกต้องเก่งมากทำข้อสอบได้เต็มแน่เลยผู้ชายเป็น A ผู้หญิงเป็น B เอา A อ่านเสียงสูงเลยค่ะ A again A again B B ผู้หญิงพูดให้เร็วกว่านี้นะคะ Yes we are เร็วอีก Yes we are We are from Mexico City ผู้หญิงตอบใหม่ค่ะ B อ้าว A ผู้ชายอีกครั้งหนึ่งผู้หญิงตอบ ผู้ชายถามเอง ผู้หญิงตอบ โดยครูไม่ต้องบอกว่า A กับ B เอาเริ่มเลยค่ะ Take turn สลับกันบ้าง ผู้หญิงเป็น A อ่านเสียงสูงนะคะ แล้วถามพูดให้เร็วด้วย ผู้ชายเป็น B เอา A เลยค่ะ A again เสียงต่ำไม่สูง ยังเม็กซิกันอยู่อีก สอนยากนะผู้หญิงนะ ผู้ชายบอกว่าไงคะคำนี้ again ผู้ชายเขาเก่งอ่ะ ออกเสียงชัดแจ๋วเลย ผู้หญิงเอาไหมผู้ชายเก่ง ยังมีเกิลอีกนะคะ Mexican Mexican เอาใหม่ เอาใหม่ เวลาครูมาสอนครูให้คะแนนการออกเสียงด้วยนะคะ เพราะนั้นในภาพรวมครูจะให้คะแนนหญิงทั้งหมดนักเรียนจะได้คะแนนน้อย เพราะว่าบอกหลายครั้งผู้ชายเขาปุ๊บเนี่ยเขาได้แล้ว พอครั้งสองมาเขาได้แล้วนะเอาถามอีกครั้งหนึ่ง ให้คะแนนนี้ได้เต็มถ้าเอาแบบนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ อ้าวตอบ ดีมากนะคะ จดเรียบร้อยหรือยัง Number three number three นะคะดูข้อ3นะคะ ให้เติมก่อนเดี๋ยวครูค่อยถามเลยนะคะให้เติมก่อนเลยตรงนี้เติมอะไร ใครเติมได้แล้วอันแรกง่ายมากดูคำตอบ A B คู่กัน B ตอบ no เพราะนั้น อะไร A ถามว่าอะไร เงียบเลยไม่ทำเลยนะคะ Is ผู้หญิงตอบมาก่อนนะคะงวดนี้ผู้หญิงเขาอยากได้คะแนนแล้วนะ ผู้หญิงอ่านไหมไงอ่านได้ไหมคะเสียงสูงอ่านได้ไหม is อะไรคะ อ๋อผู้ชายตกแล้วตอนนี้ so ผู้หญิงได้เต็มแล้วนะเท่ากันแล้วนะคะตอนเรียนตอนนี้นะอ่านว่า is she from Seoul is she from Seoul นะ B ตอบว่าอะไรคะ No she isn't. Where she from? Where she from? Where is she from? คำเดียว She's from Bangkok ใครทำถูกหมดบ้าง ผู้ชายเป็น A ผู้หญิงเป็น B นะคะเดี๋ยวสลับกันอ้าว A A เลยค่ะ A B A B Take turn สลับกันค่ะจะฟังเสียงประโยคคำถามสาวๆบ้าง A Where นะข้อที่ต้องปรับปรุงนะคะอ่านยืดมากนะคะเทปใกล้จะโยนทิ้งได้แล้วนะคะ Where is she from นั้นพยายามฝึกอ่านให้ไวเป็นศัพท์ง่ายๆเก่าๆนะไม่ได้ศัพท์ใหม่เลยเรียบร้อยไหม เอายังอีกเหรอคะ
มีแต่ใบงานด้วย
นะ อ้าวไปดูนะคะ exercise ต่อไป exercise 4 yes เห็นไหมตอบ yes เติมอะไรคะ They from อ่านว่าอะไรคะประโยคนี้อ่านพร้อมกัน เอล่าเหรอคะโอ้โหลดคะแนนทั้งห้องอ่านใหม่ ล่านี่เสียงจัตวาเลยใช่ไหม นะซูปี้ของเรานี่ออกเก่งมากเลย เพราะนั้นต้องถามว่า are they from Venezuela? Are they from Venezuela? Yes. ดูคำถามสิ ขึ้นต้นด้วยอะไร Yes ตอบว่าอะไรคะ They are ถาม they ตอบ they verb to be ถาม are ตอบ are Yes, they are นะคะแล้วก็ตอบว่า they are from Mexico City เหมือนกันนะคะ แบบฝึกหัดต่อไป ไปทำเองก็ได้ ทำเองได้ให้ฟังให้เข้าใจแล้วกลับไปทำเองนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลย